วันนี้แคทจะขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สูตรที่แคทเก็บหัวเชื้อไว้ เดี๋ยวเรามาเอาน้ำก่อน น้ำนี้คือน้ำประปานะคะ เราลองไว้เพื่อรดน้ำต้นไม้เนาะในนี้ก็จะมีลูกออสมีจุลินทรีย์ต่างๆอยู่ด้วยนะคะ เป็นน้ำประปาที่เราลองทิ้งไว้นานแล้ว ไม่มีกลิ่นคลอรีนนะจ๊ะ นี่แคทจะมากรอกไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะสายสวนอารมณ์ดี เย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แคทเก็บหัวเชื้อไว้นานมากแล้วนะจ๊ะหัวเชื้อที่แคทเก็บไว้เป็นขวดสุดท้ายนะคะของสูตร อี พี หนึ่งนะคะที่แคทเคยได้จากการแก้ไขหัวเชื้อของสูตร อี พี หนึ่ง แล้วแคทเรียกเขาว่าสูตรแดงที่ระทึกนะจ๊ะและเมื่อแคทนำมาแก้ไขนะคะแคทก็จะได้เป็นแดง อี พี หนึ่ง นี้นะจ๊ะซึ่งตอนนี้เหลือเก็บไว้เพียงจำนวนหนึ่งขวดเท่านั้นที่เหลือก็ส่งให้กับ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อไปหมดแล้วนะจ๊ะดังนั้นวันนี้แคทจะนำมาขยายหัวเชื้อชุดนี้นะคะแล้วอาหารที่แคทจะให้เขาวันนี้มันเป็นอาหารที่ทำให้เกิดสีแดงเป็นสีแดงได้ไวมากๆเพราะว่าแคทได้ทดลองทำการขยายกับขวดอื่นๆที่แคททำไว้ล่วงหน้ามา สองถึงสาม วันแล้วนะจ๊ะและสำหรับขวดที่แคทนำอาหารสูตรนี้มาขยายก่อนหน้านี้สามวันนะจ๊ะก็จะมี ขวดนี้นะคะสามวัน อันนี้เป็นชุดขยายนะคะ ด้วยอาหารสูตรที่แคทจะนำมาให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือเป็นไวมากๆนะจริงๆมันเป็นสูตรอาหารที่แคทเคยแนะนำมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆโน้นนะจ๊ะซึ่งได้ทำได้แชร์ให้ทุกคนดูมาเป็นระยะระยะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะว่าปีนี้หลายท่านเพิ่งจะมาศึกษานะคะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นทำอย่างไรอาหารที่นำมาขยายก็หลากหลายสูตรเนาะ นี่นะคะสามวันนะคะ เป็นสูตรอาหารที่ นำมาขยายเพียงสามวันเท่านั้นก็แดงในลักษณะแบบนี้นะแต่สังเกตนะคะว่า ตัวฟองอากาศของ อาหารนะคะ จะเยอะมากๆ นี่คือมันลดปริมาณลงแล้วนะคะ คืออาหารมันจะมีฟองเยอะขนาดนี้เลย และแก๊สค่อนข้างมากนะจ๊ะ แก๊สมากเพราะอะไร เพราะว่าอาหารที่แคทนำมาขยายเนี่ย คือมันมันเน่ามัน แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงมากสูงชนิดที่ ไม่มีอะไรจะสูงเท่าอะค่ะ เป็นอาหารที่ไม่สามารถจะปิดฝาขวดได้ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะจ๊ะ เมื่อเรานำมาขยายเนี่ย มันก็จะมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ แคทขยายจากแดงน้ำตาลนะคะ ส่วน ขวดนี้ขยายจากแดงม่วงนะคะ สังเกตว่าสูตรแดงม่วงนี้จะเป็นไวมากนะ แต่ว่าแดงน้ำตาลมันก็จะยังไม่ไวเท่ากับสูตรแดงม่วงที่แคทมีอยู่นะคะ วันนี้เราขยายสูตรแก้ไข อี พี หนึ่ง สีดั้งเดิมของเขาก็คือน้ำตาลแดงอมม่วงนะจ๊ะ ก็มาดูกันว่าเมื่อแคทให้อาหารในการขยายของเขาวันนี้ สำหรับหัวเชื้อสูตรนี้นะคะ ว่าเขาจะแดงเข้มแดงสดลักษณะแบบนี้นะคะ ภายในกี่วัน อันนี้เราก็ต้องมาตามต่อในการติดตามผลงานในคลิปต่อๆไป แต่วันนี้แคทจะนำมาขยายให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะว่า หัวเชื้อการแก้ไขจาก อี พี หนึ่ง นั้น เมื่อได้รับอาหารสูตรพิเศษที่เน่าสุดๆของแคทในวันนี้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการขยายกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ ว่าวันนี้แคทขยายด้วยกระปุกขนาด สองจุดห้า ลิตรนะจ๊ะ สังเกตว่าปริมาณน้ำแคทจะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพื่อที่แคทจะเท หัวเชื้อนะคะ ใส่จำนวนหนึ่งขวดเลยนะคะ และตามด้วยอาหารสูตรพิเศษที่แคทจะนำมาเลี้ยงเขาในวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแคทต้องเติมหัวเชื้อลงไปก่อนนะคะจำนวนหนึ่งขวดนะคะ ตอนนี้คือเน้นขยายให้ได้มากที่สุดก่อน เราจะไม่ คลายล็อกก่อนนะคะ เพราะว่าปิดแน่นไว้ อันนี้นะคะเป็นหัวเชื้อแก้ไข อี พี หนึ่ง ก็คือสูตรแดงที่ระทึกนั่นเองนะคะ ขวดสุดท้ายแคททำไว้เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาปีหกสองนะคะ ก็จะนำมาขยายในวันนี้นะคะ ด้วยอาหารสูตรพิเศษ สียังคงแดงสดนะคะ เป็นแดงน้ำตาลอมม่วงนะจ๊ะ เทลงไปเลย โอ้ ดูสีเขาซะก่อนคือสดมาก <laughs> แค่ครึ่งขวดนะ ก็น่าจะได้แล้วมั้งเนาะ เพราะว่า คือยอมรับจริงๆค่ะว่าสูตรแดงที่ระทึกที่แคททำไว้เนี่ย มันมันสีค่อนข้างเข้มจริงๆนะคะ อันนี้แค่ครึ่งขวดนะคะ มันก็ใช้ได้แล้วเนาะ อืม แต่ตั้งใจจะใส่ทั้งหมด เพราะว่า กะจะให้มันเป็นสีที่เข้มข้นทีเดียวแล้วก็จะทยอยแบ่งไปทำการขยายเพิ่มนะคะ ขยายต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆเนาะ เอาเป็นว่าเททั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> ทำการขยายทีเดียว แดงเข้มมากๆนะคะ ทีนี้เราก็มาเติมอาหารให้กับเขานะคะ เหลือช่องว่างไว้เพื่อเติมอาหาร นี่ อาหารสูตรพิเศษที่แคทเตรียมไว้สำหรับเขานะคะ นี่เป็นของที่แคทหมักไว้ ประมาณสามเดือนได้แล้วนะ ไม่ได้ปิดฝานะคะ พอปิดฝาไม่ได้ เดี๋ยวมันจะดันออกมาแล้วแก๊สระเบิดนะคะ นี่ก็คือไข่เน่านั่นเองจ้า เป็นไข่แดงเพียวๆนะคะ ที่แคทหมักทิ้งไว้จนเน่านะ เริ่มจะแบบอมเขียวแล้วนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าแคททดสอบกับสามขวดนี้แล้วไง อืม เนี่ย คืออาหารขวดนี้นะคะ จริงๆมันขวดใหญ่กว่านี้แล้วแคทแบ่งมาทำการเลี้ยงเชื้อชุดนี้ก็คือเป็นแดงม่วงเหมือนกัน แล้วทีนี้สามวันเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มขึ้นเยอะมากๆสำหรับอาหารสูตร ไข่แดงเน่านี้นะจ๊ะ วันนี้แคทก็เลยตั้งใจจะนำเขามาขยายในสูตรแดงที่ระทึก อี พี หนึ่งของแคทนี่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นของไข่แดงนะคะ ที่มันมีความเป็นไขมันของไข่อยู่ เดี๋ยวแคทก็จะเทลงไป ไม่ได้ตวงนะจ๊ะ อันนี้แคทอัดเต็มที่เลย นี่นะคะ แคทใส่ปริมาณที่เยอะมากๆ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าอาหารแคทเท่านี้เลยนะคะ คือเยอะมากๆ แล้วแคทก็เทลงไปจนหมดเลยนะจ๊ะ นี่ รู้สึกถึงการตอบสนองของจุลินทรีย์นะคะ อันนี้เป็นสูตรการทดลองขยายเชื้อของแคทเองนะจ๊ะ เพราะว่าตัวอาหารเนี่ยมันทำการหมักพอประมาณแล้ว เมื่อหมักจนได้ที่ แล้วเขามาเจอหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงเข้มข้นเนี่ย ก็จะเห็นตัวอย่างอย่างสามขวดเนี้ย แค่สามวันเท่านั้นสีเขาเข้มมากๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับสูตรที่เรานำมาขยายด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับทุกสูตรเนาะ สำหรับขวดนี้นะคะ ก็เป็นไข่แดงเน่าเช่นเดียวกัน แต่ว่าขวดเขาเดิมทีจะมีความอมเขียวแล้วนะ ตอนนี้สีก็จะออกไปทางแบบ แดงน้ำตาลอมส้มโดยประมาณนะคะ มีความอมเขียวเล็กน้อยนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นสีอะไร แต่สามขวดเนี้ย สูตรที่นำมาขยายคือแดงม่วงนะจ๊ะ พอขยายสามวันเนี่ยเขาก็จะออกมาสวยเลย สูตรแดงม่วงก็คือสูตรนี้นั่นเอง ก็คือ เนี่ยสูตรแดงเลสเคที่แคทนำมาขยายนะคะ เดี๋ยวเราทำการปิดกระปุกไว้นะจ๊ะ ให้ทุกคนดูอาหารที่ลอยฟ่อง นี่เป็นลักษณะอาหารนะคะ เป็นโปรตีนจากไข่แดงที่แคทหมักไว้ประมาณสามเดือนได้นะคะ อาหารเขาค่อนข้างสวยอยู่นะจ๊ะ มีความเน่าจนแบบอมเขียวแล้ว แต่ว่าในส่วนที่เป็นไขมันจากไข่แดงนะคะ ก็ยังคงเป็นไขมันอยู่ มีลักษณะเป็นไขมันของไข่แดงนะคะ ยังมีความสวยอยู่ นี่นะคะ อาหารชั้นดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรพิเศษของแคทนะคะ นี่เราก็ทำการปิดฝาไว้เฉยๆนะจ๊ะ ไม่ต้องหมุนนะ แงบไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้เขาทำการย่อยกินอาหารที่เราเพิ่มเข้าไป อีกไม่กี่วันเขาก็จะแดงเข้มสวยขึ้นมาตามสูตรที่แคทมีนะคะ อย่างสูตรแก้ไข อี พี หนึ่ง สูตรแดงที่ระทึกนะคะ ฐานเดิมของเขาก็คือแดงเลือดนกนะคะ จะแดงสดมากถึงขั้นเป็นแบบแดงน้ำตาลอมม่วงถึงแดงเลือดนกนะคะสำหรับสูตรนี้นะ ก็จะคง รักษาสูตรเขาไว้นะคะ เพื่อทำการขยายต่อไปเยอะๆนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นขวดสุดท้ายแล้วเนาะที่แคทเหลืออยู่ โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ อาหารสูตรพิเศษที่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เวลาแคทนำมาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย มันจะทำให้หัวเชื้อของแคทนะคะ แดงไวมาก แล้วก็จะไม่ ไม่มีตะกอนที่มากเกินไป สีของเขาก็จะค่อนข้างแบบสดและใสนะคะ จะไม่ขุ่นเกินเหตุนะคะสำหรับอาหารสูตรนี้เนาะ ก็นำมาแชร์แบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
นี่นะคะเมื่อเราทำการ
การเขย่าแล้วนะจ๊ะ เขย่าแล้วก็จะเกิดฟองในลักษณะแบบนี้นะคะ เฉพาะอาหารชุดนี้เท่านั้นนะจ๊ะที่แคทนำมาทำอายุยังไม่ครบหนึ่งอาทิตย์เลยนะจ๊ะสำหรับการขยายเชื้อสูตรนี้ อาหารที่ได้จากไข่แดงเน่านะคะ ซึ่งหมักไว้สามเดือนนะคะ ไข่แดงเน่าชุดนี้ทำให้เกิดฟองแก๊สที่เป็นแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่อนข้างรุนแรงมากๆ มีกลิ่นเหม็นนะคะสำหรับอาหารสูตรนี้นะ กลิ่นเหม็นแล้วก็แก๊สเยอะนะจ๊ะ ดังนั้นเราจะใช้อาหารสูตรนี้ควรระวังนิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูกระปุกที่เราทำไว้เมื่อวาน นี่ ลักษณะอาหารของเขาก็ยังลอยฟ่องนะคะ สีของไข่เหลืองนะคะ ยังคงสวยสดอยู่ นี่ขนาดหมักทิ้งไว้ประมาณสามเดือนแล้วนะจ๊ะสำหรับไข่เหลืองชุดนี้ ก็ยังคงเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ แต่เป็นสีเหลืองลักษณะเหมือนไข่ต้มอะไรประมาณนั้นนะ ค่ะสำหรับอาหารสูตรนี้ก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เวลาแคทนำมาขยายก็คือ <laughs> แคทจะหมักไข่แดงไว้ก่อนเนาะอันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะนะคะที่แคททดลองทำมาเรื่อยนะ มันไม่ใช่ว่าแคทจะเอามาขยายทุกสูตรนะคะ ส่วนใหญ่แคทจะนำมาขยายในสูตรที่เป็นสูตรแดงที่ระทึกเนี่ยค่ะ คือเขากินได้ค่อนข้างหลากหลาย เพราะว่าหัวเชื้อเขา มันผสมมาเยอะมากตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ทดลองทำแล้วก็อาหารที่แคทให้เขาก่อนหน้านี้คือพุงปลาหมักผสมไข่แดงรวมกับชูรส และทำการแก้ไขมาเรื่อยนะจ๊ะ แล้ววันนี้แคทก็ได้นำสูตรไข่เน่านะคะ ที่หมักไว้ได้ที่แล้วประมาณสามเดือนได้นะคะสำหรับไข่เน่าสูตรนี้นะ ก็ได้นำมาทดลองกับสูตรแดงม่วงเลสเคของแคทก่อน นี่นะคะแดงม่วงเลสเคขวดแรกนี้นะจ๊ะ ก็ให้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็เป็นสูตรแดงดั้งเดิมนะคะ ก็ได้จาก อี พี ที่หกสิบเอ็ดนะคะ ก็คือสูตรในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเอง และขวดนี้ค่ะ เป็นขวดที่ขยายมาจาก ขวดชุดนี้นะคะ ก็คือมีขวดหนึ่งที่หายไป <laughs> แล้วแคทก็ได้นำหัวเชื้อเขาอะมาแบ่งขยายในขวดนี้ด้วยนะ จริงๆแล้วกรอกส่งให้กับ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อไปนะคะ ก็แบ่งออกมาส่งให้กับ เอฟ ซี เพื่อนำไปขยายอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ครบสองเดือน แคทก็ไม่อยากส่งให้ แต่แคทถาม เอฟ ซี ก่อนว่านำไปใช้งานหรือนำไปขยาย พอเขาบอกนำเอาไปขยายเนี่ย แคทก็สามารถแบ่งให้ได้นะคะ แต่ถ้านำไปใช้งานเนี่ย ถ้ายังไม่ครบสองเดือนจะไม่ส่งให้นะคะ ก็ให้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับสูตรที่นำมาขยายคือสูตรแดงม่วงนั่นเอง เขาก็ให้ผลเป็นสีแดงนะคะ ที่ค่อนข้างสดขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะภายในสามวันนะ และวันนี้ก็มาขยายเพิ่มในสูตรแดงที่ระทึกสูตรแก้ไขจาก อี พี หนึ่งนะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะได้เห็นกันนะคะว่าแคทเริ่มขยายในวันนี้นะ เดี๋ยวแคทก็จะพาทุกคนมาติดตามผลงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันนี้ที่เรานำมาขยายแล้ว ในปริมาณอาหารที่ค่อนข้างมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าแคทเทลงไปเยอะมากไม่ได้ตวงไม่ได้กะเลย ก็คือมั่นใจสุดฤทธิ์ว่าหัวเชื้อสูตรนี้สามารถกินได้ไม่อั้นจริงๆ <laughs> อันนี้คือวัดใจดูนะคะว่าหัวเชื้อแคทเนี่ยเขาจะสามารถทำงานได้เต็มที่หรือเปล่า กับสูตรไข่เน่าที่มีความเป็นแก๊สไฮโดรเจนค่อนข้างสูงมากๆนะคะสำหรับกระปุกใหญ่นี้นะจ๊ะ เมื่อเขามีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะไหนเดี๋ยวแคทก็จะพาทุกคนมาติดตามผลงานอีกทีหนึ่งนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการขยายหัวเชื้อ สูตรแดงที่ระทึกสูตรแก้ไข อี พี หนึ่งนะคะ กับสูตรอาหารที่เน่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะจ๊ะ ไม่เน่าได้ไงนะ หมักไว้ตั้งสามเดือนนะคะโอเค ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปของแคทในครั้งต่อๆไป ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ค่ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ